2เลยให้2บอกได้คำเดียวว่าให้2ครับ เอาละครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็จะมาเล่น Zephys นะครับผม Zephys ก็มีคนขอมาเยอะตามเคยนะครับไม่รู้ว่าอะไรจะเยอะป่านนั้นนะครับผมนะ คือเยอะมากๆครับ โอเค หวังว่าตอนนี้ทีมเราจะไม่แจกนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่น Zephys มานานมากเลยครับก็คือผมเป็นคนที่ชอบเล่น Zephys มากแต่ก่อนแต่ว่าตอนเนี้ย คือผมเล่น carry ฟาร์มไงไม่ค่อยเล่นพวกสาย Assassin Fighter ฟาร์มเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบ เล่นยังไงอะ อาจจะเล่นเหมือนคนไม่เป็นนะครับช่วงนี้ <laughs> โอเค ผมจะค่อนข้างที่จะเล่นเหมือนคนที่ไม่ค่อยเล่น Zephys ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ โอเค นะขอแบบ เขาเรียกว่าเคาะสนิมก่อนนะครับคลิปนี้ ต้องมาเคาะสนิม แทบเป็นเดือนก็ว่าได้นะครับผมว่าเป็นเดือนอะ คือแบบ Zephys มึงหายไปเลยอะครับนะ แทบไม่ได้จับ ปกติผมจะเล่นพวกมูลาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปหัดเล่นมูลาดแล้วก็ยาวเลยนะครับผม <laughs> นะ สายยาวนะครับผมตอนนี้เรายังไม่เลเวล4นะ โอ้โหมีการบวกลบคูณหารกันขึ้นตรงกลางแล้วโอ้โหสลิม ปลาหอกเอ้าได้ครับสวยงาม ยังไงเขาบวกอ่ะ ตอนนี้มีมังกรเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอามังกรเล็กแทนมังกรใหญ่แล้วกัน เพราะว่ามังกรใหญ่มันเกิดช้าไงไม่ทันใจอะไรอย่างนี้ มีคิวก๊อตฝั่งเขาเนี่ยโอ้โหสลิม น่าจะได้นะ สลิมน่าจะไม่กล้าเข้านะครับ ยังไงยังไง ใจเย็นๆนะ แค่ skill ก็ว่าวแล้วเนี่ย เพื่อนกลาง รัชกลาง มึงไม่สนใจกูเลยนะ จังหวะนี้ครับยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงล่ะ นี่ไง โอ้โห Brush Brush ไม่ใช่ First Blood ดีมันฆ่าไปกี่ตัวแล้ว โอเคครับ ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่ 2-0 นะ ถือว่าทำเกมขึ้นมาได้ดี Zephys ช่วงต้นเกมจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ Zephys มันทำอะไรไม่ค่อยได้ช่วงต้นเกมนะครับ มันทำอะไรที่แบบไม่มากช่วงท้ายเกม ไม่มากเท่าช่วงท้ายเกมนะครับ โอเคคิวกอสมันเดินขึ้นมานะตะกี้เนี่ย นี่ไง เห็นไหม เห็นไหมเพื่อน เพื่อนไม่เห็นนะ เออ สวย นึกว่าไม่เห็น คริสซี่ นี่ไง เจอสายโจ๊กไปดิ โอเค เราสามารถเวทป่าเขาได้นะครับ โอเค สลิมอยู่กลางนะ ไม่มีปัญหาครับ โอ้ถือว่าเกมเราแม่งมาโคตรดีอะครับ สตันไปดี โอ้โห มีตรงนั้นอยู่ใช่ไหม โอเค ใจเย็นครับ เฮ้ย จิ้งจกอยู่ในห้องผม ใจเย็นเพื่อน จิ้งจก เอามังกร น่าจะได้นะ สวย ขอใช้วิชามือเดียวเล่นก่อน อ่ะ โอเค โอ้โห ถือว่าเกมเรากินขาดนะครับ ไม่ได้เล่นนานผมกลัวอันติว่าวมากเลยนะจังหวะนี้ ผมกลัวผมกดอันติแล้วแบบพลาดอะ อายเขานะครับ <laughs> อายคนดูแล้วเนี่ย มีการบวกกันเกิดขึ้นอะจึดอันนั้นแน่ทำอะไรจ๊ะ ผมไม่น่ารีบกดอันติเลยนะ โอเค สวยพี่สวย โอ้โห สับขี้แตกดีจังหวะนี้ วิ่งดีครับ ได้ไหมล่ะ มามอบ สวย ได้สองหรือเปล่า มันรีบปาหอกไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห มานา ไม่มีมานา แต่ก็ยังจะไป มานาหมดหลอดครับผม โอเค โอเคครับ ตรงกลางรู้สึกว่าจะมีประเด็นกันนะ เขียนเรามาเวทป่าเขาได้นะครับ เอ้า สลิม โอ้โหกำลังจะมาเวทเลย บ้าเอ้ย เขียนได้ป้อมกลางไหมรอดักสลิมนะครับ ไม่รู้ว่าสลิมจะเดินผ่านมาหรือเปล่านะ แต่ไม่เห็นมันเลย มันหลับแล้วมั้งนู่นไง โอ้โห ไปนู่นแล้ว เราไม่รีบครับ Zephys เนี่ยมันเป็นตัวที่สมมติเอาถ้าทีมเราไม่มีแทงนะครับ เราสามารถหยิบมาได้นะครับ หยิบมาแทนแทงได้ก็คือมันสามารถที่จะเป็นแทงให้ทีมได้นะครับ เพราะว่า passive มันเนี่ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับ อ้าวกิลเดอร์ อ้าว โอ้โห เด็กหลงเหรอ เพื่อนช่วยกูด้วย โอเค ตอนนี้ผมเป็นคนแจกคนเดียวนะในทีม ตายหนึ่งคนเดียวเนี่ย เก็บมังกรเพื่อน กิลเดอร์มาทำไม อยากตายเลย <laughs> โคตรเข้มฮะจังหวะเนี้ย พูดโคตรน่ากลัวเลย ถอยครับเพื่อน สลิม สลิมแหลม เวทป่าเรื่อยๆครับ มันแน่ มันมีตัวเอาก่อนฟาร์มมันนะครับ มันน่าจะรู้ว่าเราเวทป่ามัน <laughs> นะครับ เขารู้ดี โอเคครับ ตอนนี้สกอร์เราก็นำไป 11-1 นะ เกมเดินไป 7 นาที แล้วก็คือแบบยังไง ชิวครับ สามารถโอ้โห แตกไปหนึ่ง <laughs> ไม่น่าพูดว่าชิวเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ลิมหายปะ โอเค ไม่ขออันนี้แล้วกันนะครับ ขอเคลียร์คลิป โอ้โอ้ทำไมเดินติดอย่างนี้ เคลียร์คลิปเอาครับผม ให้ยิงเลยเนี่ย ยิงสักแค่ไหนเราก็ถึกนะเพื่อน ตอนนี้เรารอเพื่อนเรามานะครับ ยาวๆไป ทำไมสลิมเราไปอ่ะ เฮ้ย โอ้โห สลิมไม่กลัวตายครับ โคตรเข้มอ่ะสลิมเรา นึกว่าแท้งเถอะนะครับ เดินล้ำหน้าแท้งเลย <laughs> นี่ครับ ตัดพีป่าเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเวลน้อยกว่าเราแล้วก็ช้ากว่าเรานะครับ จะเอ๋ พอดีเรามา2เราเลยไม่กลัวนาย เรามา3พอดีเราเลยไม่กลัวนาย เป็น อุ๊ย โอ้โห นี่มึงใส่จุกนี่ว่ะ เฮ้ยได้ไง เอ้ยเอ้ยถอย <laughs> โอเคได้1ครับ คุ้มอยู่ โอเค โอ้โห ผมอายเขาเลย แต่กู โอเคครับ ตอนนี้ผมแจกไป2แล้วนะโอ้โห นี่ไม่น่าจะไม่ใช่ตัวถ่วงทีมนะได้ไหมเพื่อนได้ดิ สวย Legendary เลยว่ะและเราโคตรเข้มนะครับ ทีนี้เราขอฟาร์มรีบเป็นเวล15ก่อนนะครับเราจะได้แบบไล่คิวแบบสบายๆแต่ตอนนี้เราก็น่าจะได้คิวอยู่นะ เพราะว่าเอ๊ะนั่นมันใครนะเลือดน้อยนี่แปะ โอ้โหจังหวะนี้กิลเดอร์ครับ โอ้โหหมดทีมถอยก่อน <laughs> ถอยถอยถอย โอเคครับ ขอดูเชิงหน่อยนะคิสซี่น่าจะไปนะ โอเคกิลเดอร์ ตกลงนี่นายฉลาดหรือนายโง่ มามอบเลย มามอบผมจะไม่ยอมปล่อยกิลเดอร์ไป เด็ดขาดบอกเลย ผมจะเอา มาดิ2เหรอ2แล้วไง2แล้วไงกลัวอยู่ดีไปก่อนแล้ว <laughs> โอ้โห ยังไงครับรอครับ รอให้เพื่อนตายหรืออะไรวะเนี่ย รอเพื่อนมาเพื่อนไม่มาอีกที ก็เลยจำเป็นต้องถอยก่อนนะครับ โอ้โหนี่กะจะเป็น God Zephys อยู่นะแต่ว่ามันเป็นไม่ได้ไง อาจารย์เอโอ้โหเลือดเต็มไม่กล้าบุกนะฮะ ทำไงดี มันเลือดเต็มนะ ทำอะไรเนี่ยหนีดิหนีดิ โอ้โหผมทำอะไรลงไป เฮ้ย <laughs> งงกับตัวเอง ไปคีไปครับไม่ได้วะถอยก่อน โอเคครับผม เราเอาคองก่อนนะฮะเราเอาคองให้เพื่อนแล้วก็ตอนนี้เพื่อนเราบวกอยู่ใช่ไหมคือทีมเราได้เปรียบนะครับสลิมเขาตายไป ตัวฟาร์มเราเขาตายไปแล้วเขาอยู่ล่างแล้วก็เอาคองเลยครับ เราโซโล่คองได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเซฟิตทั้งที ชิวๆชิวๆชิวๆของไม่เต็มก็โซโล่ได้นะครับ ชลึบโอเคเรียบร้อยมาเกมเราได้เปรียบ เราทำอะไรก็ไม่ผิดอ้าวไอ้หาบับแดงหาย เอาดิเจอสลิมผมตอดนะฮะ เอ๊ะน้ำตัวอะไรนี่ โอ้โห โอ้โหดักอันตีไม่โดนอีกแล้วโอ้โห นี่เขินเยยเขินเยย <laughs> เขินเลย โอ้โหโทโร่กระสอบทรายของจริงต้องอย่างนี้ อ้าวกิลเดอร์ เจอกระสอบทรายของจริงครับ แล้วผมว่าน่าจะควรถอยก่อนนะเพราะว่าคีปเรายังอยู่ไกลอยู่ มาเดี๋ยวตายหน้าบ้านเขา นะ โอเคสวยได้หนึ่ง ยังไงยังไงคีปเข้าเราถอย <laughs> นู่นนะนี่เลย ถอยครับ จริงๆเราควรถอยนะฮะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวทำไมเพื่อนเราเล่นงี้เราก็เลยต้องคุมเชิงให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะ มายังไง ulti ใส่ creep ไปทีนะ เนื่องจาก ulti ไม่โดนเขาสักที แม่หมอนไส้ต้องลงด้วย creep Zephys เนี่ยเป็นตัวที่เกรียนมากเลยนะช่วงท้ายเกม แปลว่าฟ้าเขาก่อนนะ ไม่เอาดีกว่า รอดัน creep เอ้ยรอดันป้อม พูดไม่ค่อยเถือกเลย ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ยอาจึ๊บหนีดิ หนีดิ เพื่อน กระสอบทรายเราตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอ๊ะนั่นมันสองตัวอะไรนี่ อะไรคิวก็อตทำอะไร นี่เราใครนี่เรา Zephys นะ หนีก่อน แรดแรดโกถอย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ มันห้าวมากเลยนะ รู้สึกว่าพวกนายจะห้าวเกินไปแล้วนะ เอาดิ มันแหลมไปแล้วไหม มันแหลมไหม พวกนายไม่รู้เลยเหรอว่ามันแหลม โอ้โห โอ้โห มันแหลมแต่มันมาเยอะว่ะ ไม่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  แหลมแต่มาเยอะเกินครับ <laughs> ทีมเรายังไม่เกิดนะครับ โอเค เกิดแล้วว่ะ สวยสวย ตอนนี้ฝั่งเขาน่าจะรอ ฝั่งเขาน่าจะเพิ่งคองนะครับ แต่ว่า ยังไงทีมเราก็ได้เปรียบนะฮะ มี Zephys ทั้งที จิ้มทีขี้แตกบอกเลย อันนี้ไม่ใช่เซต damage นะครับ คือถ้าถามว่า Zephys เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่เอ้ยอะไรนี่ทำอะไรเหรอ ทำอะไรตัวเองโอ้โห ulti กู ulti กูมาเลยสองเลยให้สอง บอกได้คำเดียวว่าให้สองครับ นี่ไง โอ้โห เพื่อนมาช่วยทำไมเนี่ยกะจะ solo triple kill โอ้โห จริงๆเลยตะกี้นี้เราก็โซโล่ได้นะครับ เพราะว่า ulti เรา เอ้ย skill ไหนว่ามันมาพอดีนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยเดสลิม ยังไง มันหลุดมาแล้วมอทอส มันหนีได้เหรอ ดักเลยครับ นี่ไงจะไปไหนล่ะ ulti ไปทีจึ๊ก เขาเรียกว่าทิมแทง อย่าคีบครับ ดันป้อมบนก่อน ตอนนี้เกมค่อนข้างที่จะตึงนะครับ เกมแม่งปาไป16 นาทีแล้ว ตอนนี้สกอร์เรา เอ้า สวยพี่สวย ได้ป้อมไป เดี๋ยวเราก็ดันป้อมนี้ไปนะครับ ปล่อยเพื่อนแบบเขาเรียกว่าไง ดันป้อมไป โอเคได้ป้อมนี้โอเคได้ป้อมล่างไปหนึ่งโอ้โหคุ้มแล้วเนี่ย ได้2ป้อมเนี่ย อาจจะได้2-3ป้อมก็เป็นไปได้ อ้าว พีซีขึ้นมาเหรอ ได้ดิ ได้ดิได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมอทอนมันเร็วไปเอาดิกูขอตัวเดียวกูก็ภูมิใจแล้ว นี่ไง โอ้โหโดนป้อมอัด โอเคครับ จังหวะนี้เขาเปิดกันละ สลิมเขาแหลมนะ มันน่าโดนจริงๆเลยอ้อมก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอ้อมนะครับผม รอจังหวะงามๆ ไม่อ้อมแม่งละกูเห็นเลือดน้อยละยูนนี่ยังไง เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกาจะไม่อยากจะล้วงเท่าไหร่นะเนี่ย สงสาร carry ฝั่งเขานะครับผม <laughs> โอเค carry ฝั่งเขาไม่ตายนะครับ นี่ไงเปิดเลยครับ โอเคหนึ่งตัว หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอเขาจะเข้าเอ้าเอ้ายังไงล่ะ นู่นไงเจอ carry 2ตัว3ตัว เรียบร้อย ผมลุยเสมอเมื่อเราต้องการจ้า16 kill ข้าจงมาคิซี่น้อย เจ้าต้องเป็น16 kill ของข้า และจะไม่สามารถลาดข้าได้ <laughs> เอ้าโอ้โหคิซี่ขึ้นบนว่ะแป๊บนึงนะคิซี่น่าจะเข้านะครับดันป้อมไว้ดันคลิปก่อน ผมต้องได้คิซี่บอกเลยอย่ามาแย่งนะเว้ย นี่อุตส่าห์จะเอา16 kill โอ้ยเฮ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 ้ยยังไงล่ะ นี่ไง ชนะ16 kill โอ้โหสุดยอดครับผมท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับก็ได้นะครับ16 kill ภารกิจของเราเลยนะ ก็จริงๆก็อยากจะฆ่าสัก20 kill นะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ไง <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็น Zephys สายนี้ก็ถือว่ามันเป็นตัวที่ถึกแต่ว่า damage มันไม่สุดนะครับ มันทำ damage ได้ไม่สุดนะเข้าใจคำนี้ไหมถ้าไม่เข้าใจก็ช่างมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย